แจ้งข่าวค่ะ วันที่ 27 กรกฎาคมนี้ คอร์สพอลีน่าเบสิกคอร์สยินดีต้อนรับกับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆพอลีน่าเน็ตเวิร์กทุกท่านนะคะ แล้วท่านใดที่กำลังมองหาโอกาส ต้องการเพิ่มรายได้เข้าบ้านเข้าอีกช่องทาง เรียนเชิญนะคะ เรามาพบมาเจอกัน เราจะทำอะไร เราก็ต้องมีความรู้นะคะ คอร์สพอลีน่าเบสิกคอร์สคือการเริ่มต้นทำธุรกิจอย่างถูกต้องอย่างมีทิศทาง เราจะทำธุรกิจอย่างมั่นใจทำธุรกิจอย่างมีเป้าหมาย เรามีระบบรองรับ พร้อมที่จะสนับสนุนกับสมาชิกทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นระบบออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ โอกาสดีๆ ที่ทำได้เลย ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี มาพบกันให้ได้ค่ะ 27 กรกฎาคมลงทะเบียน 9 นาฬิกาตรงนะคะ ที่สำนักงานใหญ่พอลีน่าเน็ตเวิร์กถนนนวมินทร์ซอยนวมินทร์125 เรามาเจอมาพบมาเจอกัน ได้มาสัมผัสบรรยากาศพี่ๆน้องๆกับครอบครัวพอลีน่าสร้างรายได้ให้บ้านเราเพิ่มความมั่งคั่งให้กับครอบครัวเราค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับนะคะ สู้ๆค่ะ แล้วพบกันค่ะ